ค่ะ วันนี้นะคะพลอยจะมาแนะนำชุดห้องนอนสไตล์มินิมอลแบบญี่ปุ่น ชื่อรุ่นว่า Osaka ค่ะ ภายในชุด Osaka มาพร้อมกับเตียงขนาด หก ฟุต ที่มีตู้ข้างเตียง หนึ่ง ใบขนาด สี่สิบ เซนด้านข้าง พร้อมกับตู้เสื้อผ้าแบบบานเลื่อนที่มีหน้ากว้าง หนึ่ง เมตร หกสิบ เซน ความลึก หกสิบ เซน และความสูง สอง เมตร สิบสาม เซนค่ะ โดยตัวโต๊ะแป้งสไตล์แบบญี่ปุ่น ขนาดหน้ากว้าง หนึ่ง เมตร สาม เซน ความลึก สี่สิบ เซน และความสูง หนึ่ง เมตร เจ็ดสิบห้า เซน มาพร้อมกับลิ้นชักที่สามารถเก็บของและจุของได้เยอะมากๆเลย ทั้งหมดนี้ทำจากไม้ อี วัน ปลอดภัยในการใช้งาน รวมการตกแต่งให้อารมณ์แบบญี่ปุ่นสไตล์มินิมอลสวยดูสะอาดตา ทั้งหมดนี้มาในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ โดยร้านของเราอยู่ติดริมถนนใหญ่ ถนนสาธุประดิษฐ์ ตรงข้ามกับปากซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบสี่ ถนนพระรามสาม กรุงเทพมหานคร ของเรามีบริการจัดส่งฟรีทั่วกรุงเทพและก็ปริมณฑลในระยะไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตรจากทางร้าน ในส่วนของต่างจังหวัดจะมีค่าจัดส่ง ค่าบริการแต่ละพื้นที่ไม่เท่ากัน ลูกค้าสามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ